สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่นครปฐมนะคะ ศูนย์พระของอาจารย์ธรรมนูญนะคะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชม นะครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบิน ตำบลวังตะกูอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ ผมจะมานำเสนอพระ ยอดขุนพล นะ สมเด็จยอดขุนพลนะครับอธิษฐานจิตด้วย ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโคสิตาราม นะประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นยำ นะเป็นพระที่ สามารถตรวจด้วยเครื่องเซ็นก็ได้นะครับ หรือไปตรวจกับเฮียกุยหรือจันคมก็ได้นะครับ ถ้าใครมีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยนะครับเนื้อหาก็เต็มเปี่ยม นะ เพื่อให้ท่านนะได้ครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆหายากแล้วนะครับ คน เห็นแล้วจะเกิดความหลงไหล ในความงดงามของพระจริงๆนะครับกายภาพ ก็เก่า นะเป็นธรรมชาตินะอ่ะเรามาดูองค์ที่หนึ่งกันนะครับ
ค่ะองค์ที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ดูด้านหน้า
ค่ะ
ดูด้านข้าง
ด้านหลัง
ดูด้านหลัง
ค่ะ
ดูด้านหน้า องค์ที่สองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ข้าง
หลังนะคะ
ดู ข้างหน้า
ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง
ด้านหลังครับ ดูด้านหน้า
โอ้องค์นี้เก่ามากด้านข้าง
ข้าง ดูด้านหลังคนไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์ไปครอบครองเลยนะครับพระเนี่ยฮะ
ด้านหลัง ยอดขุนพลเชียวนะคะ
ยอดขุนพลนะครับ นะ
คิดเอาว่ายอดขุนพลนี้จะขนาดไหน
ครับ
ยิ่งใหญ่นะเป็นที่หนึ่งนะคะยอดขุนพล ไม่แพ้ใครไม่แพ้ใคร
ครับ ไม่แพ้ใครนะครับ
เดี๋ยวเราส่อง
เรามาส่งดูกายภาพของเนื้อพระ
ค่ะ
ว่าแท้แท้อย่างไงเก่าอย่างไงนะจึงได้บอกว่าผ่านเครื่องเซ็นได้ นะ
อันนี้ก็คือทุกองค์ผ่านเครื่องเซ็นแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ทุกองค์นี้ เอาไปผ่านเครื่องเซ็นได้เลยครับ อ่ะเรามาดูกายภาพของเนื้อพระกัน
ค่ะ
ดร.ศักดิ์
โอ้ย หนังละครเขา on air แล้วเด้อ
โปรโมทได้
on air ทางช่อง 5แล้วนะคะมีแล้ว
ดูนะครับ ดูนะความสวยงดงาม เยิ้มฉ่ำ ไม่กระด้างนะครับ
นี่จอดนานๆเลยตรงนี้มันสวยให้ท่านผู้ชมดูชัดๆว่าความเก่าเนี่ย
ฉ่ำ นะ
แล้วก็มว
แผ่นซ้าย
ลสารขึ้นเยอะมากเลยชัดเจนมาก
แผ่นซ้ายขึ้นบึ้ดเลยฮะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ดูแผ่นซ้าย ไม่กระด้างนะครับ อย่ากระด้างนะ
อย่ากระด้างนะ
ถ้ากระด้างไม่ได้
ไม่กระด้างนะคะไม่กระด้าง
เยิ้มฉ่ำ
ไม่ดื้อนะคะ
สวยงดงาม เนี่ยทั่วองค์เลยนะครับ ทำไมมันสวยอย่างนี้สวยจริงๆครับ ดูฮะเยอะฉ่ำสวย ทั่วทั้งองค์อนงนะครับ พระ นะ อ่ะเรามาดูด้านหลัง ว่าพระสวยๆอย่างนี้ หายากนะครับ ถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยนะครับ เรามาดูด้านหลัง โอ้โหเยิ้มฉ่ำมาแล้ว ทั้งเยิ้มทั้งฉ่ำ
สวยมาก
สวยมากครับ
เกินบรรยาย
ครับ
นี่ คือถ้าขึ้นกล้องนี้จะเห็นความเก่าทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชม
สวยงดงามมากครับ
แล้วก็สมัยนี้พระเก๊พระแท้ดูกันง่ายเพราะว่าเราส่องกล้องให้เห็นเลยนะคะ
ดูง่าย ให้ส่งกล้องให้เห็นกันจะๆครับ
ค่ะ อันนี้ก็แบ่งปันในราคาที่จับต้องได้นะคะ
แบ่งปันที่ราคาที่จับต้องได้นะครับ สุดท้ายเนี้ย
เบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์นะคะท่านผู้ชม
เบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์นะครับ
ค่ะ
ถ้าใครนั่นก็ add ไลน์มาเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ